โดเลือก 4 จักรพรรดิยุคใหม่ของโลกฟุตบอล โรนัลโดได้ไปออกรายการสัมภาษณ์ของเพื่อนซี้ลีโอ และมีคำถามหนึ่งที่ลีโอได้ถาม ว่าต่อจากนี้ใครจะขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะชิงบัลลงดอร์ซึ่งโดได้คิดและเลือกมา 4 คนดังนี้ คนแรกคือจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์จอมเทคนิคของเรอัลมาดริดและทีมชาติอังกฤษวัย 21 ปี ที่ความสามารถยากเกินจะหยั่งถึง คนที่ 2 คือลามีนยามาลว่าที่เมสซี่คนใหม่ของบาร์เซโลนาอายุเพิ่งจะแค่ 17 ปี แต่กลายเป็นตัวหลักทั้งสโมสรและทีมชาติไปแล้ว ต่อมาอีกคนก็คือจอมปีศาจถล่มประตูของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงกระหน่ำแบบไม่พักกันเลย และคนสุดท้ายที่โดได้เลือกก็คือคิลิยันเอ็มบัปเป้ดาวเตะความไวสูงที่ความสามารถเพียบพร้อมในการก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะได้ในอนาคต และนี่ก็คือ 4 นักเตะที่โดเลือกว่าแข็งแกร่งที่สุด จูด ยามาล เอ็มบัปเป้ และฮาแลนด์ แล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่กับ CR7 ที่ 4 คนนี้จะกลายเป็น 4 จักรพรรดิรุ่นใหม่ยุคต่อไปของโลกฟุตบอล